สวัสดีค่ะหมอมาแนนค่ะ เป็นตัวแทนของ Mama Choice ในฐานะ Mama's Choice Guru นะคะ คลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องแก้อาการท้องผูกในช่วงตั้งครรภ์อย่างไรดีค่ะ ปกติถ้าคนท้องผูกนะคะ จะนึกถึงยาถ่าย แต่สำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ อย่าไปซื้อยาถ่ายมากินเองโดยเด็ดขาดค่ะ มาลองวิธีที่ปลอดภัยสำหรับคุณแม่กันดีกว่าค่ะ 1. ทานอาหารที่มีกากใยสูงเพิ่มขึ้น ผักผลไม้กินเข้าไปเยอะๆค่ะ แต่หลีกเลี่ยงผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงค่ะ 2. ดื่มน้ำเยอะๆ ควรดื่มน้ำวันละ 8 แก้ว และเทคนิคการดื่มน้ำเพื่อกระตุ้นการขับถ่ายก็คือ ตื่นเช้ามาให้ดื่มน้ำทันที 1 แก้วค่ะ 3. ทานอาหารทีละน้อยแต่บ่อยขึ้น จากปกติกินข้าววันละ 3 มื้อ ให้แบ่งย่อยเป็น 5-6 มื้อนะคะลำไส้จะย่อยอาหารได้ดีขึ้นค่ะ 4. ออกกำลังกาย การเคลื่อนไหวร่างกายจะกระตุ้นการทำงานของลำไส้ คุณแม่ควรออกกำลังกายสัปดาห์ละ 3 ครั้ง และเลือกวิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับคนท้องค่ะ สุดท้ายถ้าทำตามทุกข้อแล้วยังท้องผูกอยู่แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอค่ะ โดยคุณหมอจะให้ยาที่ช่วยให้อุจจาระนิ่มลง หรือยาระบายอ่อนๆที่ปลอดภัยสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ แต่ขอย้ำอีกครั้งนะคะ ว่าอย่าไปซื้อยาถ่ายมากินเองโดยเด็ดขาดค่ะ